อ่ะ
อิงดื่มเหรอ
แล้วก็ แล้วก็เคยดื่มนมทุกวันอยู่นะ เป็นบางวันนี่แหละดื่ม ดื่มโดยเฉพาะเลย เราอยากดูพี่ไอซ์เล่นบ้าง
หนึ่ง
เรารู้ว่าเลือกบล็อกคืออะไร
นี่ไม่ต้องเอาไปเยอะ
อ่าการสอนการเล่นนะครับก็เป็นยังไงก็ ถ้า กดเดินหน้าอันนี้ใช้ลูกศรไม่ได้ ถ้าเราใช้ W A S D กด W คือเดินหน้านะ ถ้าเป็น S ถอยหลังก็เป็น A ก็ซ้าย D ก็ขวานะ ถ้ากระโดดก็ space bar นะ ถ้าเป็น B ก็ select นะ เรากด B อีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่สามารถออกได้นะ เราต้องเลือกของก่อนที่จะออกนะ เลือกของก่อนที่จะออกนี่นะให้เรา เลือกอะไรก็ได้นะ แต่ว่าผมเลือกบล็อกขนแกะสีแดงนะ
ขนแก่แดง
อันนี้คือว่าถ้าจะไปตั้งค่าก็คือถ้าจะไปอะไรอะ ถ้า เนี้ยเราจะไปที่
อยากเล่นอ่ะ
ที่ตั้งค่าโอ้ยอย่าอย่าอย่า เออจะไปที่ตั้งค่าก็กด exe ก่อนนะเออโอเคเข้ามาเอามาติด อันนี้ใช้เกมออนไลน์นะใช้เกมออนไลน์อืม เกมออนไลน์นี่ไป search หาได้เลยนะเป็นพอกีนี่เอง
Copy that
อย่าอย่าอย่า
fishes
มัน
เออกด F ก่อน
ให้เรากด option นะ
กด กด F
option มันไม่ได้ใช่
เราต้องใช้เมาส์
เราต้องใช้เมาส์กดนะ
คลิก
นี่มีให้เลือกนะหรือว่ามี
อิงมา
เพลงนะอันนี้เพลงปิดนะหรือเปิด
อิงมามัดผม
อ้าวยังไม่
ไม่เห็นได้ยินเลย
เพลงมันยังไม่ได้ยินหรอมันยังไม่ได้เปิดเลย
ตีตูตูตูตีตู
อันนี้เป็นเสียงนะ invert mouse คืออะไรไม่รู้ผม
ตีตู ตูตู
คิดไม่ออกว่า invert mouse มันคืออะไรนะยาพังแล้วนะ
อิงอย่าคุยพี่ดูเฉยๆดูแต่ตา
invert mouse คือ
มืออย่าต้อง
ไม่อยากดู
ท้องอย่าแตะ
invert อ๋อเมื่อกี้ตอนนั้นหนูโลมันสลับ
อยากเล่นนะ
ก็เล่นด้วยกันไงแบ่งน้องเล่น
invert มันเป็นสลับ
ไม่ใช่อิงอยากอยู่ตรงกลาง
ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเดี๋ยวก่อนมัดผมเสร็จก่อน
อันนี้โชว์ เอฟ พี เอส คืออะไรนะเอฟ
อิงร้องเพลงให้ยายฟังที่
พีเอส
อิงจะไปร้องพรุ่งนี้นะว่ายังไงร้องให้ยายฟังหน่อยครับ
ยังไง อ๋อ
ร้องยังไง
ข้อห้าก่อน
ตรงนู้นนะดูตรงนู้นนะมันจะออกมาตรงนู้นนะ
โอ้
ช้างนั่นแหละ มันจะออกมายังไงกดนี่นะ
ย
ยาย
มันจะถ้าเรากด
มันยาวไปมั่งโอ้ยนั่นน่ะ
off มันจะหายไปนะแล้วกด on มันก็จะออกมาเหมือนเดิม
ร้องเพลงเหรอ เจ็บปวดเหรอ
Render Distance นี่ผมปรับ far นะปกติมันจะไม่เป็น far นะ
ร้องใหม่สิคะให้ยายฟังหน่อยยายไม่อยากยายอยากฟังยายยังไม่ได้ฟัง
ปกติจะเป็น normal อันนี้ short นะ
อิงได้ขึ้นเวที
ก็ขึ้นเวทีนั่นน่ะ
ถ้าเป็น tiny นี่ก็
แต่ไม่ได้ถือไมค์
มองตอนนั้นแล้วมันเหมือนหมอกเลยอะ tiny คือเหมือนหมอกอะ
คนไม่เก่งเขาไม่ให้ถือหรอก ถ้าคนเก่งต้องไปพูดภาษา
ถ้าแบบ far far ก็คือ
จีน
นี่แน่
กว้างเลย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
แล้วเราก็มาที่ control
เนาะ ถ้าอิงพูดภาษาจีนได้นะ
จุดๆบ้าง
เขาจะชมอิงีนะทั้งโรงเรียนเขามาสยบอิงหมดเลยแหละทั้งห้อง
ม forward W
อี
ทำไมไม่ไม่พูด
W หรือ W นะ
อิงทำไมไม่พูดให้เขามาสยบอิงล่ะ
left A อันนี้อันนี้
กด W
เป็นการสอนนะ
S S
ไปด้านละ
J
ซ้ายกด A ก็รู้แล้วนะว่ามันตรงโน้นน่ะ
L B กด S
อิงอิง
แชท T แชทคือ T
left A back S right ก็ดีนะจำก็กด
กด T
space แล้ว build ก็ B นะ
สเปซคืออะไร
build นี่เลือกบล็อกแชทนี่ก็ T
แค่ space คืออะไร
toggle space นี่มันก็เป็นกระโดดไง
อ๋อ
toggle fox F
สเปซ
อันนี้ save location
เออพี่ไอ้ถามหน่อย space เราต้องทำยังไง
อันนี้คือ save location นะ
Save location enter
แล้วก็ กด enter นะ enter
enter
ตรงนู้นนะ enter อยู่ตรงนู้นนะ โอเคนะ ต่อไป
เราสามารถกด enter
load location กด R นะ
กด R ก่อนเดี๋ยวหา R ก่อนเนี่ย R กด R เลย
load location ผมรอตัวนั้นแล้ว ตอนนั้นน่ะ กดตัว R load location อยู่ๆผมไปอยู่ๆว้าไปอยู่บนต้นไม้อ่ะงงมากมันมันก็เป็นอย่างนั้น
ฮะ ทำไมมันว้าไปอยู่บนต้นไม้
ลอง แปลกอะลองตัวนั้นแหละของจริงอะ
เออ
โอเคนะกด done ไปนะแล้วหมดแล้วนะไม่มีอะไรมาเดี๋ยวจะมีเกมอื่นอีกนะ มีเกมอื่นอีกเยอะเลยนะ เดี๋ยวมีให้ดูนะกด
กด E S C
E S C ก่อน S C แล้วกลับไปก่อน
ฮ่า
ไว้ เอ้ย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 ต้องกดหลายครั้งนะเหมือนไม่เข้าไม่ออกอ่ะอุ้ย
ไอ้ ไอ้อ่ะ
อุ๊บ
เรื่องอันนี้อีกแล้วสั่นนี่อีกแล้วเนี่ยโมเดลสั่นเนี่ย
อะไรเนี่ย เฮ้ยต่อไปนะมีมาครับอีกนะยังไม่หมดนะไปครับมีอีกครับ
ขอได้อันเดิมได้ไหม
มันมีอีกครับนี่นะ
เกมส์มาค่ะ
มาครับไอโอเอารูปมันเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
เปลี่ยนแต่เมื่อไหร่เข้าไปเล่นก่อนมันเปลี่ยนแต่เมื่อไหร่แล้วโอเคนะอุ้ยอุ้ยทำไมค้างโอ้
มา นี่มาแล้วพี่ไอจะเป็นอะไร
โอเคนะเต็มจอก่อน
เคยเห็นว่าพี่ไอเป็นอมองอาร์ตไหม
อันนี้ก็ตอนนั้นเป็น Among Us ไงที่โรงเรียนเราเป็น Among Us เนี่ยอันนี้
A M O N G U S
เกมนี้เคยเล่นไปแล้วนี่แล้วชื่อมันหายไปเนี่ยสงสัยมันโดนลบนะอันนี้
nickname
มันกดตรงนี้ไม่ได้นะเนี่ยมันกดไม่ได้อะ
สงสัยมาสุดแล้ว โอ้โอ้เราต้องค่อยๆเนาะ
เนี่ย
ต้องกดรัวๆ
กล้องรัวเลยนะต้องใช้เมาส์กดรัวเลย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าว Among Us เลย
ขอสีฟ้าขอสีฟ้าขอ Among Us ขอ crewmate ขอ crewmate
โอเคนะกดอ่ะอย่าลืมตั้งชื่อด้วยตั้งชื่อว่าอะมอง
ตั้งชื่อก่อน U
อัดโอเคนะเราไปกันเลยนะกดเพย์นะ
กด Among Us พี่ไอเลือก Among Us
เพ ไปกัน
Play
เฮ้ยโฆษณานะรอแป๊บหนึ่งนะ
พี่ รอแป๊บพี่ไอมาแล้วเอ้ยพี่ไอเป็นวิลเลเจอร์เอ้ยนี่ไงพี่ไอเป็น
โอเคนะเข้ามาแล้ว
Among Us
โอเคมัน Among Us นะเอ้ยหน้าจอมันมืดไปหน่อยนะ
เฮ้ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเห็น
มันมองไม่ค่อยเห็น
มาเพิ่มเวลาเพิ่มเวลา
อย่าอย่าเดี๋ยวมันพัง
ทุกคนต้องทำการฆ่า
รู้สึก
Wither พี่ไอยังมีของกากากอยู่
มอง มองมันจะมืดมืดหน่อยใครก็ได้ถือกล้องหน่อยนะ
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
ให้ถือ
เราอยากอยู่ตรงกลางอ่ะพี่ไอ
อยู่ข้างๆ
ไม่ไม่อยากอยู่ข้างๆอยากอยู่ตรงกลางมากกว่า
โอ้ยก็ได้มันเล่นยังไงมันจะเล่นลำบากโอ้ยโอ้ยกล้อง
อ่ะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยกล้อง ถ่ายงี้ก็ได้
มันถ่ายไม่ได้
เอาหมวกไปไหมไม่ต้องเอาเนาะ
เอ้ยกล้องขวางอ่ะ
มันไม่ไม่ดูตรงกล้องเลยล่ะ
ไปไหน
เนี่ยตรงกล้องอ่ะ
W W W W
ยังไงอะ
W
เกมนี้จริงมันเอ๊ะมันตรงนี้ก็ได้นะ นี่ขยับเลย
เด้ถอยถอยถอยบอกให้ถอย
อีนี่เรามันเลือกก่อนนะ
เราจะไป shop ไป shop โอเค เฮ้ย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  Among Us ตาย
จริงๆเกมนี้มีอีกนะเอ้ยอะไร
คนเป็น Among Us ตาย
เอ้ยบอกว่าตาย
เออ
บอกว่าตายอยู่ตรง
เฮ้ยหมาโดนหมากัดเหรอ
อ่ะดูหนวดกัน
โดนหมากัด
โอเคเราไม่ต้องไปสนนะเรามาที่ พี วี พี Arena กันนะ พี วี พี Arena คืออะไร ไม่รู้นะ
แล้วกดเข้าตรงไหนอ๋อ
กดรัวๆกดรัวๆเนี่ยมันจะขึ้น connecting เลยนะ log in นะเออเข้ามาแล้วนี่นะยินดีต้อนรับสู่พี
มามามา
วี พี Arena นะเดี๋ยวมาดูน้องผมเล่นนะ
เอาไปส่งแล้วเอารถเอาไว้อย่างก้อนนี้นะ
มันเล่นยังไงนะ
เอาไว้ห้องกันนี่นะ
ไปทางไหน
ถือกล้องไง
อะไรคือพี วี พี พี วี พี พี วี พี วี พี วี พี
อืม
ลองก่อนนะ เอ้ยเข้าไปไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ย Among Us สว่างขึ้นแล้ว เนี่ยเราต้องอยู่ตรงนี้เหรอ
อะไรเอาเข้ามาทีสว่างปั๊บเลย
ห้ามลงตรงนี้เหรอ
การเขาก็ไม่ได้นี่อยู่แล้ว
จะบอกไหม
ไปไหนไม่ได้เลย
พ่ออะไร
เฮ้ยมันไปไม่ได้อะเอาพังแล้วมั้งทำไมดิ แก้ดิ เฮ้ยมัน
No V No พี วี พี
มันไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบอกว่า No พี วี พี
เดี๋ยว
ป้ายบอกว่า No
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Over
ไปเพื่อกัน
โอเคนะเมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยนะพี่ว่าเกมมันมีปัญหาขาดข้องไปนะ
กรุณา next day
มันก็เลยเกมเรื่องใหม่นะก็
nickname ก่อน
ขออภัยนะเออ ตั้งชื่อว่ามองอัพเดิม
อ่ะ
เอามาอัดเฮ้ยเริ่มเลยไปผจญภัยกัน คุเมด
อ่ะ
รอนะ connecting log in
รอแป๊บมา
อึบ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 มันมืดอยู่เนาะ
เวฟเฟ่ เอาคอมมาทางเราก่อน
เกมมันมืดอะ
เฮ้ย
เกมมันมืด
โอเค ขยับได้สักที เฮ้ยหมาหมาหมาห้ามโดนหมาเหรอ
ไงห้ามโดนหมา
นี่คืออะไร อ๋อ เราต้องเก็บของใช่ไหม
จะไงเอ้ยยิ่งเราเมื่อกี้ตอนแรกเราอยู่โลกอะไรนะอันนี้มันโลก
พี วี พี Arena
ทำไม พี วี พี Arena มันเป็นอย่างเงี้ย เอิ่ม
เออ เราน่าจะอยู่ที่เดิมของเรา เอ้ยเอ้ยคนมีดาบเดี๋ยว
เอิ่ม
เราไปไหนดี เฮ้ยเราทะลุ
โลกมัน
ทะลุรั้วได้ด้วย
ทำไมโลกมันมืดอย่างเงี้ยมันใช้อะไรมันสว่างมันเมื่อกี้มันสว่างอะ
เราออกไปข้างนอกกันดิ ทำไมมันขาว
อุ้ย
อุ้ย
มันมีปัญหา แก้ใหม่ยิงกดกากบาทเอ้ยออกแล้ว เมื่อกี้จะเพิ่มสองเพิ่มแสงเหรอ
เออ
หรือว่าเพิ่มอะไร
เพิ่มแสงนั่นแหละ
เพิ่มแสงกดผิดเหรอ
ขอขยับแป๊บนึง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วกินอาหารเราต้องทำยังไง
แล้ว
กินอาหารต้องทำยังไง มา ทำไมเข้าไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
อิงเราไปที่ช็อปนี้มันน่าจะไปเอ้า พี วี พี Arena อยู่ตรงนั้นนี่
เอ้ย
ไปผิดโลกเปล่าเนี่ย
อ๋อ ยุงครบแค้นยิ่งเนาะชอบ
เราไม่ได้มาผิดโลก อันนี้คือโลกเดิมของเรา
พี วี พี นะ อย่าโม้นะ
เอ้ยกดรัวๆ
แค้น
เค
ยุงในเฮือนเนี่ย
Connecting Log in
เข้ามา
เปิด
มา
เกิดอะไรขึ้น
กูเป็นยุง
เขามาแล้ว
เราต้องไปทางไหน
จริงเหรอ
อิงจ่ายอิงมามาลองเกง
นี่มันสว่างแล้ว มันสว่างแล้วมันสว่างแล้ว
โอเคเก็บ
น้ำก็ตึง
เก็บได้แล้วมาแล้ว
มันสว่างแล้ว
อ๋อน้ำก็อึดอัดไอ้น้ำ
ไม่ได้
มาเลยมา
ว่าป๊าแม่
มันน้าเนาะ
ร้อง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนี่ยเห็นแล้วผมแอบ แอบ back to spawn แล้วก็ไปโลกอื่นนะ แล้วก็ตอนนี้ก็
น้ำเตอ
ก็มันไม่ชัดเท่าไหร่
ต่อ เฮ้ยได้มีคนมาว่ากินแอปเปิลด้วย คืออะไร เราต้องทะลุเหรอ ยังไม่มีใครตีเราเลยแปลกมาก
เกงในอิงสามตัว
คืออะไร คือเขาเรียกว่าอะไรทำไมมีหัว
น้ำ
ไป มินิเกมแล้วกัน
มินิเกม
เราสามารถทุบบล็อกได้ไหม
เต็มเอาไปใส่ก็ไอ้แมง
ลองดูก่อน เราต้องทำยังไง
ก็ใส่กับผัดเจโต๊ด
มือบัง
นี่ทุบแล้วเหรอ
นะมีขีดให้แล้วนะใส่ที่สบายนะ
ทุบแล้วเหรอ
มันทุบ มันทุบไม่ได้
ไม่ไม่ได้ทุบไปแต่
เคย
ที่จริงมันจะบอกว่า เซิร์ฟเวอร์อานะ
ขอ back to spawn แป๊บนึงนะหลงทาง
เอ๊ะ
นี่พรุ่งนี้ใส่เกงยีนเหมือนพี่นะ
เออ ก็ดี
อืม
กลับมาแล้ว
หนูไม่ชินเฉยๆพี่ไอ้ก็ใส่นะ
เฮ้ย มีคน มี มีคนไปเรางานเหมือนกันเลย เฮ้ย ไม่นะ
โอเคนะอ่า โอเคนะถ้าใครชอบเนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยนะบ๊ายบายจบ